Last player standing.
Yep.
One enemy remaining.
เอ้ย
โอ้
Took care of it.
โหดไหมอ้วน
As I do. Be right back.
ไอ้วันตอบดิ
Gonna fall back here. Later.
ว่าอะไรเนี่ย
วอลสุดวอลสุด
One enemy remaining.
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
Get back.
เนี่ยถ้าเกิดผมไม่วอลสุดมันไม่เข้าหรอก
ไม่เลย
Do hitting the brakes.
โอ้โหเอ้เพื่อนเที่ยง
มาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเฮ้ย
ระเบิดเอาหัวดิ
Spike down A.
เฮ้ยแปดสิบแปดสิบอาบแล้วปาดได้เพื่อนเออเฮ้ย
สมน้ำหน้า
One enemy remaining.
Got three.
ไม่รู้น่าจะเฮ้ยเมนเมนเมน
Last player standing.
กูฮิว
Clutch.
บีซอยบีซอยบีซอย
ได้หลังได้หลัง
เฮ้ย
default default ตัวหนึ่ง
Spike down B.
default
เอฟซี
One enemy remaining.
default ตอนนี้ default ใน site เลย
Nice and slow now.
เฮ้ยพี่สูตรสูตรเหรอ
หลอกมันหลอกมัน
อ๋อ
Don't miss me too much.
วันบีเมน
Out.
เฮ้ยมาดิกูบอกไปหนึ่ง
Spike down mid.
Slow down.
อุ้ยแม่งวิ่งปาด
One enemy remaining.
บีแมนบีแมน
Planted. Last player standing.
เหี้ยอะไรวะ
One enemy remaining.
คือน่ารักจัดอะ
น้องชายบ้านบ้าน
How do you think that was gonna end?
ไม่ต่อ
เอาเรื่องว่ะปืนนี้
ไอ้เหี้ยเฟ้ยมัน
ฮิวมาแล้วพี่
ขับจะน้อง
ไอ้เจ๊กอลูกบ้า
ผมไม่ให้โซว่าหรอกโซว่าแม่งยิง
ตัวว่าอ้วน
ไอ้อ้วน
หลุดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเสียงใครอ่ะโซว่านั่นนายหรือเปล่าเฮ้ยเข้านี่แล้วเอลิงเอลิงเพื่อน
You're done. My ultimate is ready.
มีอันตีนะ
ใช่เคเอ
เฮ้ยบ้านบ้านตัวนึงซีทีตัวนึงไอ้พุทธลองซีที
แปดสิบเพื่อนไว้อ่ะ
มันเอาไปมันเอา
Last player standing. Thirty seconds left.
ไม่ได้แล้วกู
Spike planted. One enemy remaining.
My turn.
เฮ้ยรถไงวะ
One enemy remaining.
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนผมเพื่อนผมคนนี้เพื่อนผมคนนี้เพื่อนผมพี่ คนนี้เพื่อนผมพี่
Hello TikTok Hello TikTok
เฮ้ยไม่ได้อัดอะดิ
แม่งเลือดสี่สิบยังไม่โดน ซาว่าซาว่าซาว่า น้ำเสียงหมูหน่อย โอ้ยิงทำไมวะ
Thanks.
ไอ้บ้าปิดประตูให้หน่อยดิ
ไม่คุยด้วย
เออไม่คุยกับผมอ่ะ
Line them up. Don't miss me too much. Like I never left.
Standing.
โอ้โหดูมันยิงเหี้ย
Spike down mid.
สู้วะ
Revealing area.
One enemy remaining.
Three gone. Take flight.
เฮ้ยกลาง
เออโน่
Thirty seconds left.
ไปแล้ว
ว่ามันเอาไปแล้วว่ะ
นี่
ดูไรอุบไรอุบอ๋อ
อุ้ย
โอ้อ้วนเก่งจัดอะอ้วน
ยังหัวเลยอ้วน
อ้วนแม่งอย่างเอาอะ
ผมว่าเขาเขินว่ะ
เนอะอ้วน
Back in a flash. Hitting the brakes.
ลบแปดสิบเลส
โอ้โหเหี้ยมึงทำ
เอ็นตีเอ็นตี ผมมีชุบแล้วอ้วน
Last player standing.
Yep.
One enemy remaining.
เอ้ย
โอ้
Took care of it.
โหดไหมอ้วน
As I do. Be right back.
ไอ้อ้วนตอบดิ
โอ้ย
มันต้องเขินหรออ้วน จบจบจบเกมมูดไปไปไหนอ้วน
Doing a thing. Out.
สวยอ้วน
Gun here. Reloading.
One enemy remaining.
ตัวตัวตัววันมอ
Doing a thing. Later.
วันเอาอิ่ม
โอ้วันเบ็ด
อ้วนอ้วนเดี๋ยวเดี๋ยวเราปิดไมค์อ้วนก่อนนะตอนจบเกมอ่ะ
Take flight.
Don't be
Right here.
Here. Catch. Be right back. Bye.
เล่นข้างนอกได้นะกูวางปิด มีตะแกรงไหมอ้วน
ไม่มีไม่มียี่สิบวิ อ้วนอ้วนอ้วนวิ่งไปยิงมันเลยอ้วน
กูเอามันกูเอาสุด
ไปเลยโซว่าเพื่อน
โดน
เส้นโร
Hitting the brakes. Gonna fall back.
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหลงห้าสิบเลส
Reloading.
เลทร้อยร้อย
เฮ้ยลงมิดนะ
มาทางมาทาง
No more.
กลับบีนะบีเกีย
For you.
ไอ้ไว้มันโยกมานี่แล้ว
อ้วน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 เอาทางไม่ได้นะอ้วนเรารอให้นานแล้วอ่ะ
อ้วนเดินซีทีเลยอ้วนเลิกเลย
แฟงอ้วน
เฮ้ยแฟงมาพอ
แฟงแฟง
แฟงสองแฟงสองแฟงสอง
Everyone hide.
ชนะแล้ว
One enemy
ร้อยยี่ร้อยยี่ร้อยยี่เพื่อน
สวยอ้วน
Enemy taken out.
ว่าลำเลย
อ้วนอ้วน
ว่าพี่เราฟังอยู่
อ้วนอย่าอ้วนอย่าเบิร์ดไม้อ้วนอ้วนอ้วนอย่าบูทอย่าบูท